สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซีเมื่อคืนนี้นะครับร้อนแรงดุเดือดมากนะครับ bitcoin บวกขึ้นไปตัวเดียว 14% นะฮะตอนนี้ขึ้นมาแตะแถวประมาณ 35,000 เหรียญนะครับ ซึ่งมันมีข่าวประกอบด้วยกัน 2 อันนะครับ อันแรกเลยก็คือทางฝั่งของตัว Bitcoin Spot ETF นะของ BlackRock เนี่ยได้มีการไปโผล่ชื่อนะในบริษัท DTCC นะครับซึ่งเป็นบริษัท clearing firm ก่อนที่จะเข้าไปใน NASDAQ นะครับแล้วก็มีตัวย่อของตัว iShare เกิดขึ้นละก็คือ IBTC นั่นเองนะครับซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยน่าจะเป็นข่าวที่ดีมากๆเนาะสำหรับตลาดนะครับอันที่ 2 เลยก็คือทางฝั่งของตัว Bitcoin Spot ETF ของ Grayscale นะครับที่ศาลได้มีการตัดสินล่าสุดให้ Grayscale ทำการยื่นแอปพลิเคชันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ SEC ปฏิเสธไปครั้งที่แล้วนะครับเทคนิคตอนนี้ภาพรวมเรามองกันไงบ้างนะครับมีโอกาสที่ขึ้นไปแถวประมาณ 135,000 เหรียญตามที่โรเบิร์ตคิโยสกิพูดไว้หรือเปล่าเรารีบดูกันคลิปครับ และสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย Miningpro ครับ Miningpro นะครับเป็นบริษัทที่ให้บริการครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องการขุด bitcoin นะครับซึ่งเขาจำหน่ายเครื่องขุด bitcoin พร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับเราสามารถบริหารจัดการผ่านคลาวด์แบบ 100% ได้เลย เรียกได้ว่าจบครบเรื่องการขุด bitcoin ต้อง Miningpro ครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับรวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะคนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นแรงใจกับทีมงานเราด้วยนะครับ และใครอยากเข้ามาคุยต่อในไลน์แชท Discord Telegram นะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเพื่อนที่เป็น Supporter ของเรานะครับมีการกดสมัคร YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตเวอร์ชันการเทรดนะครับแบบเรียลไทม์ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะฮะตอนนี้ในฝั่งของ Crypto Bubble นั้นเพื่อนเขียวขจีหมดเลย เฉลี่ยที่ผมเห็นเนี่ยเอาคอยเนี่ยบวกขึ้นมาประมาณ 5-7% นะครับ ตัวที่ peak เลยก็อย่าง Rune เนี่ย 12%นะครับ มีหน้า 51 PLS 32 นะครับ Pepe 22.7% HEX 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อย่างตัวที่เพื่อนมีการเทรดกัน OP บวกมา 4% FTM 2%นะวันบวกมาเยอะ SUI 5.8% นะครับ ซึ่งในฝั่ง Bitcoin เนี่ยตัวเดียวนั้นเพื่อนขึ้นไปทิ้งไส้เมื่อวานแถวประมาณ 34,600 แล้วก็มีการกดลงมานิดนึงเนาะแล้วก็ตอนนี้ยังบวกขึ้นต่อประมาณ 3% กว่าๆมีตัวแดงบ้างนะครับอยู่ใน list ของเราเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันด้วย อย่างเช่นในฝั่งโซเนี่ยแล้วก็ในฝั่ง TRB มันติดแนวต้านอยู่นะครับอ่ะคราวนี้ในฝั่ง Fear and Greed Index นะเพื่อนอัปเดตนิดนึงก็อยู่ที่ 66 ขึ้นมาในโซนที่มีความโลภแล้วนะโซนสีเขียวแล้วนะครับเมื่อวานยัง 53 อยู่นะครับ last week 52 นะครับ last month 44 ก็ขึ้นเป็นเทรนขาขึ้นเนาะในฝั่งของความโลภความกลัวตอนนี้จากที่อยู่ฝั่งแดงก็ขึ้นมาเริ่มตรงกลางแล้วก็เริ่มมาเขียวแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะต้อง control เรื่องความโลภกันหน่อยนะครับซึ่งช่วงก่อนหน้าเนี่ยเราจะต้อง control เรื่องความกลัวนะเพื่อนอ่ะคราวนี้เรามาดูกันในพวก indicator ต่างๆเนาะก็อยู่ในโซนที่มีแรงซื้อรุนแรงหมดเลยนะเพื่อนตอนนี้แรงซื้อค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามีปัจจัยหลายอย่าง อันแรกเลยคือทางฝั่งของโพนะครับ CME ก็พุ่งไป 18.4% สำหรับการคงดอกนะครับ แล้วก็มีข่าวล่าสุดนะครับเมื่อคืนนะ8ชั่วโมงที่แล้วในฝั่งของ BlackRock Spot Bitcoin ETF นะครับที่ตอนนี้ล่าสุด มีการ list นะในฝั่งของ NASDAQ Trade Clearing Firm นะครับเดี๋ยวเพื่อนดูเนาะซึ่งตอนนี้ IBTC เนี่ยเป็นตัวย่อนะครับเป็นตัวย่อที่เพื่อนสามารถเข้าไปเทรดอย่างเช่น BITO ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คนที่เข้าไปลงทุนใน NASDAQ ก็สามารถไป search หาได้นะครับ ตอนนี้เริ่มมี ในตัวบริษัท DTCC นะครับมี listing ขึ้นมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะ approve จริง ๆ หรือเปล่านะครับ อันนี้จะเป็น เนื้อหาที่คิดว่าเป็น step แรกๆแล้วกันสำหรับการ approve นะครับอ่ะอีกอันนึงก็คือในฝั่งของ Grayscale นะฮะ Bitcoin Trust ที่มีการสู้รบกับทางฝั่งของ SEC แล้วล่าสุดเนี่ยทางศาลได้มีการตัดสินให้ Grayscale เนี่ยยื่นแอปพลิเคชันตัว Bitcoin Spot ETF อีกครั้งหนึ่งกับทาง SEC นะครับก่อนอันนี้ SEC ปฏิเสธมาก็เดี๋ยวต้องรอดูกันเนาะรอบนี้ศาลตัดสินมาละแล้วก็ SEC ได้มีการยอมแพ้ในฝั่งของการอุทธรณ์ไปแล้วด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ข่าวมันผสมมาในฝั่งของการทางด้านบวกเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับล่าสุดขึ้นมาแตะนะแถวประมาณ 35,100 นะแล้วตอนนี้มีการย่อ drop ลงมานิดนึงนะครับคราวนี้ในฝั่งของเทคนิคนั้นเพื่อนถ้าเราดูจากในฝั่งภาพมันก่อนเลยนะเมื่อคืนเรามีการไลฟ์พูดคุยกันไปแท่งเนี่ย ภาพมันอีก 7 วันเท่านั้นที่ปิดเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างสวยเลยนะฮะแล้วก็ในฝั่งของ RSI ก็ผงกหัวขึ้นมานะชูหัวขึ้นมานะครับซึ่งมันเป็นเทรนด์ของการ break high ก่อนหน้าขึ้นมาด้วยนะครับแถวประมาณ30,000 ก็เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญเลย เมื่อคืนเนี่ยผมทำการ short ไว้2 position ด้วยกันก็คือในฝั่ง Bitcoin short hedge ในฝั่ง spot ที่เราได้มีการถืออยู่นะครับแล้วก็ได้ทำการวาง SL แถวๆ high ก่อนหน้าของเขานะครับ31,900 นิดๆนะครับแล้วก็มันมีการ trigger แตะขึ้นมาละแล้วก็เบรกขึ้นมาเลย 14%นะครับหลังจากที่เบรกตัวแนวต้านตรงนั้นขึ้นมา ซึ่งมันเป็นการ sweep นะครับตัวเขาเรียกว่า supply zone ที่มันมีความหนาแน่นอยู่ก็ทำการทะลุขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้อาจจะเป็นทางฝั่งของข่าวที่เมื่อกี้ได้มีการอัปเดตเพื่อนๆกันไปที่มันมีปัจจัยนะครับคราวนี้ในฝั่งของภาพ week นั้นเพื่อน ภาพ week เนี่ยเห็นไหมเบรกขึ้นมา เดี๋ยวผมขยับตรงนี้นึงนะเบรกตรงนี้ขึ้นมาแนวต้านตรงนี้ที่เราคุยกันไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิด week เนี้ยอีก 5 วันเนี่ยปิดแถวโซนนี้ได้นะครับแล้วก็ในฝั่ง RSI ฉีกขึ้นมาแถวอยู่โซนประมาณนี้เนาะก็จะเป็นการขึ้นมาเล่นโซนบนละนะครับในฝั่งของภาพ day เพื่อนดูภาพ day นิดนึงภาพ day เป็นไงบ้าง นะครับภาพ day เนี่ยไต่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะไต่ขึ้นมาเรื่อยๆเลย ด้านล่างเนี่ยมีแนวต้านแถวมา 28,000นะครับที่เราคุยกันว่าแถวนี้สำคัญนะแล้วก็แนวรับตรงนี้มันสามารถยืนแล้วก็เบรกขึ้นไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นโซน winner นะโซน winner ที่ไม่ควรกลับลงมาเล่นด้านล่างนะแถวประมาณ26,000เนี่ยไม่ควรเห็นละ แล้วก็ไอ้ wave ชุดนี้ไม่ยอมย่อเลยนะเพื่อนไม่ยอมย่อเลย เพราะว่าถ้าเกิดมันจะจบ wave จริงมันควรจะต้องมีการย่อ drop ลงมาแถวมัน 38.2 นะครับ 61.8 อะไรเงี้ยนะครับให้เราเห็นตอนนี้ยังไม่เห็นเลยนะครับมันปรับตัวขึ้นมาจ่อตัว high ก่อนหน้าตรงนี้ แถวประมาณ 31,600 นะครับแล้วก็เบรกขึ้นมาเป็นแท่งเต็มเลยแท่งนี้เมื่อวานบวกขึ้นไป 14% ได้นะครับคราวนี้ในฝั่งของ wave นั้นเพื่อน wave เนี่ยมันทะลุไอตัว wave 5 diagonal ตรงนี้เราไปละผมไม่รู้ว่า wave 5ตรงนี้น่าจะเป็น wave 5ขยายย่อยหรือเปล่านะครับแต่อาจจะต้องรอดูว่าถ้าเกิดมีย่อมา 38.2 เนี่ยเราอาจจะหาจังหวะในการหวดละเพราะว่าตอนนี้มันขึ้นมาค่อนข้างแข็งนะครับแล้วก็ในฝั่งของระยะไกลเนี่ยโอกาสที่จะขึ้นไปที่ target แรกที่เรามองกันไว้นะ แถวประมาณ 38,000 เหรียญเนี่ยอีกนิดเดียวเอง <laughs> อีกไม่ไกลเลยนะครับไอตัวแนวต้านที่เขาได้มีการเบรกมาก่อนหน้าแถวประมาณ 32,000นะก็จะเป็นโซนที่เป็น supply zone สำคัญเหมือนกันก่อนอันนี้ที่มันทิ้งดิ่งลงมาแต่ตอนนี้มันเบรกทะลุขึ้นมาละดังนั้นเนี่ยโซนนี้ถ้าเกิดมีการย่อกลับลงมา test นะครับจุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจในการที่จะเปิด position sweep ในฝั่งขา long เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ position ที่เราค้างอยู่นะเพื่อนที่ผมมีการอัปเดตเพื่อนๆใน Discord เมื่อวานก็คือในฝั่งของการ STRB นะครับ TRB ที่เราแปะไว้นะมี STRB อยู่เพราะว่า TRB ขึ้นมาเยอะละ นะครับแล้วก็ TRB เป็นตัว เอาคอยที่ น่าสนใจในการที่จะเปิด position ฝั่งขา S แถวๆโซนนี้นะครับเดี๋ยวผมอัปเดตเพื่อนนี่พอดีเมื่อวานไม่ได้แปะ pin ไว้นะก็มีการอัปเดตไปตอนช่วงดึกๆนะครับที่เปิดไป2 position ด้วยกันในฝั่งของ Bitcoin แล้วก็ในฝั่งของ TRB นะครับเดี๋ยวเพื่อนตามเข้าไปดูแล้วกันเพราะว่าแชทตอนนี้มันขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับคุยกันดุเดือดมากเมื่อวานนี้โหเป็นร้อยนะมันเด้งขึ้นมานะครับเพราะว่าตลาดมันปรับตัวบวกขึ้นไปแล้วก็ช่วงที่ผมอยู่ที่ปารีสเนี่ยหลับอยู่ด้วยนะครับอ่ะคราวนี้ถ้าเพื่อนที่อยากจะเข้ามาแจมมาใน Discord ก็สามารถเข้ามากรอก UID ในฝั่งของ okx นะครับในห้อง okx Member ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องเขาให้ยศนะครับสามารถเข้าไปแจมในห้อง Discord นะครับแล้วก็ในฝั่งของตัว okx File ที่สามารถเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ในการจัดการเงินในตัว Google Drive ตรงนี้ได้ด้วยนะครับคราวนี้ในฝั่งกิจกรรมของ OKX เนาะตอนนี้ก็จะมีล่าสุดการแจก reward ให้กับเพื่อนนะครับContract Voucher 60,000 USDT เลยนะครับเหลืออีกระยะเวลาแค่ 7 วันเท่านั้น สามารถมากดเข้าร่วมใน landing page ด้านล่างได้นะครับแล้วก็กติกาง่ายๆทำการ register ฝากเงินเข้ามาแล้วก็เข้ามาทำการเทรดตาม condition เงื่อนไขตรงนี้นะครับตั้งแต่ level 1จนถึง level 10 ตรงเนี้ย จะมีการแจก Contract Voucher ให้นะครับสูงสุด 60,000 USDT นะครับคราวนี้เราย้อนกลับมาในฝั่งของ Bitcoin กันต่อบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยตลาดเนี่ยถ้าเกิดสมมติมันเป็นลักษณะของการปรับตัวขึ้นจริงๆเนี่ยผมให้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ 80% ละนะครับโอกาสที่จะ drop ทะลุแถวๆแนวรับเส้นขาวตรงนี้มีน้อยมาก แล้วถ้าเกิดปรับตัว drop ลงไปเนี่ยมันอาจจะมีความผิดหวังความผิดพลาดหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับซึ่งเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเราดูจากในฝั่งของ trend line นะเพื่อน trend line อยู่ด้านล่างเนี่ยผมให้เพื่อนดู trend line ก่อนนะครับจะได้เห็นภาพชัดเจนนะว่ามันเบรกตัว แนวต้าน trend line ที่เป็นแนวรับก่อนหน้าสีขาวเนี่ย ที่ลากขึ้นมาใช่ไหมทะลุตรงนี้ลงมานะครับแล้วตรงนี้มันเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญเลยเบรกทะลุขึ้นไปเลยนะครับขึ้นมาเล่นในโซนด้านบนต่ออีกครั้งหนึ่งที่เคยมีการพาด ของตัว trend line แนวต้านตรงนี้ขึ้นมาแตะตรงนี้แล้วก็มีแรงเทขาย drop ลงมา ซึ่งตรงนี้ผมบอกว่าเฮ้ยน่าจะย่อไม่ลึกแล้วมันก็ย่อไม่ลึกจริงๆด้วยมันเบรกทะลุขึ้นมาเลยค่อนข้างชันเลยนะคือตอนนี้ เป็นองศาประมาณ 90% เลยปกติขึ้นนี่จะ 45 ใช่ไหมตอนนี้ขึ้น 90 ชันมากปรับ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 ขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันว่ากรอบเนี้ย ถ้ามัน drop ลงมาแถวประมาณ 32,000 ก็เป็นจุดจังหวะที่น่าสนใจในการที่จะเข้าไป switch position ที่ผมบอกไปนะครับคราวนี้ในฝั่งของแนวต้าน horizontal line นะครับ now ที่ผมอัปเดตก่อนหน้านี้เนี่ย break ขึ้นมา next break ขึ้นมานะครับทะลุหมดแล้วนะฮะมันจะมีแนวต้านถัดไปที่เนี่ยผมยังไม่ได้อัปเดตเลยนะรีบมาอัปเดตคลิปให้กับเพื่อนก่อนเนาะก็จะอยู่ด้านบนเลย นะครับเป็นsupply zone ก่อนหน้าแถวประมาณ 46,000 ซึ่งถ้าเกิดเราลองวัดดูเนี่ยไอตัวแนวต้านด้านบนเนี่ย 46,000เนี่ยมันอีกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ที่ผมมองเห็นนะ อีกประมาณ 39%ซึ่งถ้าขึ้นไปแถวนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเบรกขึ้น high ด้านบนนะแถวประมาณ 67,000 ก่อนหน้าสูงสุดเนี่ยมีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ถ้าดูจากในฝั่งของภาพมันเนี่ยลักษณะของการปรับตัวเป็น wave 3นะครับค่อนข้างชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะก่อนหน้านี้เรามองว่า bitcoin เนี่ยเพื่อนดูเนาะในภาพระยะไกลเนี่ยนะครับ bitcoin เรามองว่าการปรับตัวของเขาเนี่ยขึ้นมาเป็น 1 ย่อ 2 ตรงนี้นะครับแล้วเราตี target ในลักษณะของ wave 3ซึ่ง wave 3เนี่ยโอกาสที่จะขึ้นไปแถวประมาณ 135,000 เหรียญที่โรเบิร์ตคิโยสกิพูดไว้เนี่ยเปอร์เซ็นต์เพิ่มมากขึ้นละ แล้วก็จะมี high ที่ค่อนข้างสำคัญเลย 65,000 67,000แถวๆนี้ที่เป็น supply zone ที่มีคนติดดอยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าตรงนั้นเนี่ยจะเบรกขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตในฝั่งตลาดอื่นกันนิดนึงนะ แบบเร็วๆนะครับ ดาวโจนส์เป็นไงบ้าง ดาวโจนส์เมื่อวานลบไป100กว่าจุดนะครับในภาพ day ถ้าดูเนี่ยดูเหมือนจะอาการไม่ค่อยดี ซึ่งเหมือนเงินเนี่ยมันไหลมา sweep ในฝั่งของ Bitcoin ในฝั่งของ altcoin ต่างๆ ในฝั่ง Cryptocurrency นะฮะ NASDAQ นะครับบวกขึ้นมานิดหน่อยนะครับ น้ำมันเป็นไงบ้าง ยังสวิงเห็นไหมที่ผมบอกเพื่อนยังสวิงอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับ ยังไม่สามารถ break out ขึ้นไปแล้วก็ break down ลงมาได้นะครับ น่าจะกินระยะเวลาอีกสักพักนะครับDXY break ละหลุด จอหลุดนั้นเพื่อน 105 ตรงนี้ถ้าเกิดหลุดมาเนี่ยก็จะเป็นการฟอร์มตัวใน downtrend ภาพ day ที่ ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็มีโอกาสจะ drop ไปแถวประมาณ 103 แล้วก็ด้านล่างต่อนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับ ในฝั่งของทองคำบวกขึ้นมาเมื่อเช้านะครับ 0.2%ก็มีสัญญาณแรงเทขายเกิดขึ้นในแท่งนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจในฝั่งสงครามเป็นไงบ้างนะครับ ล่าสุดนะครับ อาจจะต้องไปตามดูกันอีกทีหนึ่งซึ่งตรงนี้มันขึ้นมา ติดต้านนั้นเพื่อน ติดต้านตรงนี้แถวประมาณ 1986 นะครับแล้วก็จะมีต้านที่ ด้านบนเลยแถวประมาณ 2,000 กว่า ซึ่งผมคิดว่าในภาพมันทองคำเนี่ยถ้าอยู่แถวนี้เนี่ยไปได้อีกระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งเนาะแล้วก็มีการย่อเกิดขึ้นนะครับในภาพย่อยๆอีกเดือนหนึ่งเนี่ยเดือน 2 เดือน sideway ออกข้างเนี่ยมีโอกาสที่จะ landing แล้วก็เบรกทะลุนะครับตัว high ก่อนหน้าที่เป็น triple top ขึ้นไปเลยนะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดต direction การเทรดกันอีกทีหนึ่งเพื่อที่อยากจะเข้าไปแจมกันใน Discord เนาะในฝั่ง Signal ทองคำนะครับก็สามารถมากรอกนะครับUID ของ XM ได้เช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นการ support ฝั่งลงทุนไปด้วยนะครับก็มี landing page ด้านล่างเนาะที่มีกิจกรรมแจกพวกreward ที่เพื่อสามารถนำเงินไปเทรดก่อนได้เลยนะประมาณ 30 เหรียญนะในฝั่ง XM ก็จะมีห้อง Signal อัปเดต direction การเทรดในนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยเช่นกันนะครับคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของ altcoin กันบ้าง altcoin ตัวไหนน่าสนใจบ้าง ซึ่งตอนนี้ปรับตัวขึ้นมายังไม่เยอะมากนะครับที่ผมมองเห็นเนี่ยในฝั่งดอสนั้นเพื่อนก็เป็นการผงกขึ้นมาที่ค่อนข้างสวยเลยในภาพมันเนี่ย ถ้าปิดแถวนี้ได้นะอีก 7 วันจะเป็นลักษณะของตัว bullish engulfing เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ในฝั่งของภาพ day เนี่ยเขา break out มาแล้วนะในฝั่งดอทนะครับ break out ขึ้นมาละเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวแนวต้านที่กดลงมาเรื่อยๆนะกดลงมาตรงนี้ กดลงมาตรงนี้ กดลงมาตรงนี้ break out ขึ้นมาละซึ่งแท่งเนี้ยที่ผมบอกเพื่อนว่า risk หรือว่าความเสี่ยงเนี่ย มีอยู่ประมาณ 10%ได้นะครับถ้าเกิดเราเข้าไปแถวโซนแท่งนี้ที่มันมีการเบรกขึ้นมาแล้วก็วาง SL แถว low ก่อนหน้าประมาณ 8%สำหรับ risk นะครับตอนนี้เบรกขึ้นมาละนะฮะแล้วก็ในฝั่งของชิบะนะครับที่เราอัปเดตไป ก็เบรกขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะครับตั้งแต่ด้านล่างตรงนี้ก็ประมาณ 10%เนาะสำหรับ risk เช่นกันนะครับแก๊งน้องหมาเนี่ย risk ความเสี่ยงรอบนี้ค่อนข้างต่ำนะครับแต่ reward เนี่ยค่อนข้างสูงเลยเพื่อนๆก็ลองไปทำการบ้านกันดู แล้วก็ในฝั่งของ SAND ก็ปรับตัวบวกขึ้นมาเหมือนกัน ก็ break high ก่อนหน้าขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็ break high ด้านล่างขึ้นมาเหมือนกันนะครับก็เริ่มไต่ขึ้นมาละ ก็จะเป็นตัวที่น่าจับตาในฝั่ง OP เหมือนกัน พวกนี้เรามีการถือ spot หมดเลยที่มีการ expect ว่าน่าจะเป็น wave 3 ได้นะครับในฝั่ง OP ก็เบรกขึ้นมาเหมือนกันเนาะภาพย่อยๆเบรกขึ้นมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้ยังติดตัวต้านตรงนี้อยู่ ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดย่อเบาๆ แล้วก็ในฝั่ง Bitcoin มีการย่อด้วย อันนี้จะเป็นจังหวะที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับการ sweep position ในฝั่งขา long เข้าไปนะฮะตอนนี้ในฝั่งพอร์ตของเราที่ performance ค่อนข้างดีเลย <laughs> ก็คือพอร์ตตัวอย่างในฝั่งของ DCA Bitcoin ที่ผมได้มีการ start เนาะในการ DCA ตั้งแต่ 3,000 เหรียญแล้วก็ DCA มาเรื่อยๆนั้นเพื่อนตอนนี้พอร์ต growth ขึ้นไปเรื่อยๆเลยเพื่อนเห็นไหมใน 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย growth ขึ้นมาตอนนี้มาแตะแถวประมาณ 3,800 นะครับจากประมาณ 3,000 นะแล้วก็เราก็ยังทำการ DCA อยู่ทุกๆวันนะครับเพราะว่า ในฝั่งของตัวการ DCA เนี่ยถ้าเกิดมันเป็นอยู่ในจังหวะของการปรับตัวเป็น wave 2ที่จะขึ้น 3 เนี่ยผมจะทำการ DCA รัวๆเลยนะครับDCA ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งผมทำการเซตไว้นั้นเพื่อนทุกๆวัน ในตัวอย่างตรงนี้เดี๋ยวผมเพื่อนดูนิดนึงนะครับตัวอย่างนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าที่เราเปิดไว้เนี่ยผมเอา DCA 3 เวลานะครับช่วงเช้า 7 โมงเที่ยงนะครับแล้วก็ทุ่มหนึ่งซึ่งตรงนี้บวกขึ้นมา 20% เฉลี่ยแทบทั้งหมดเลยบวกขึ้นมาประมาณ200 กว่าเหรียญเนาะในแต่ละตัวนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะของ การเทรดในฝั่งของการ DCA นะครับในฝั่งของฟิวเจอร์เนี่ยตอนนี้เราอาจจะยังไม่เข้า gap แล้วก็อาจจะตกในช่วงการ run ขา long ขึ้นมาก่อนหน้านะครับที่เราได้มีการ run ในฝั่งของ bitcoin ตั้งแต่ด้านล่างนะครับไม้นี้เนาะไม้นี้ด้านล่างเนี่ยผมก็ปิดไปตอนช่วงประมาณ 28,500 ตรงเนี้ยเรา run spot ต่อก็มีการ short gap บ้างตามแนวต้านแต่ตรงเนี้ยพอมันเบรกตัวต้านก่อนหน้า มาแบบสวยๆเนี่ยจังหวะการย่อตรงนี้เป็นจังหวะที่น่าสนใจละในการที่ switch position เข้าไปเล่นนะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆกันอีกทีหนึ่งในฝั่งของการ short ผมก็มีการเปิดไว้ในฝั่ง TRB ตอนนี้เริ่ม crack ลงมาแล้วนะเพราะว่ามันมีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็ตัว high ที่มันได้ทำการเบรกไปเนี่ยมันน่าจะเป็นลักษณะของ wave ชุดสุดท้ายนะครับดังนั้นเนี่ยการ confirm ของเขาเนี่ยมันต้องทำการเบรกตัวแนวรับแถวประมาณ69 ลงมาแล้วก็มีแนวรับสำคัญแถวประมาณ42นะครับก็เดี๋ยวดูหน้างานอีกทีนึงแล้วกันว่าเป็นยังไงตอนนี้ในภาพย่อย 4 ชั่วโมงเนี่ยมีการพงกหัวลงมาแล้วนะครับถ้ากลับลงมาอยู่แถวโซน 77 เนี่ยประมาณ 3-4 แท่งโอกาสที่ drop ลงต่อมีค่อนข้างเยอะเลยแรงในการดึงกลับมันไม่ค่อยมีแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดต ถึงจุด TP ให้กับเพื่อนอีกทีหนึ่งแล้วกันเมื่อวานเข้าไปแถวประมาณ 86 นะตอนนี้น่าจะบวกอยู่นะครับสุดเนื้อหาในคลิปนี้นะครับแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารล่าสุดกันเนาะในฝั่งของ BlackRock Spot Bitcoin ETF นะครับที่มีการเข้าไป list ในบริษัท DTCC นะครับที่เป็น NASDAQ Trade Clearing Firm ซึ่งเป็นประตูด่านแรกเนาะในการที่เข้าไปเทรดจริงๆแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าการ approve เนี่ยสัญญาณมันเริ่มมาแล้วนะครับไม่รู้ว่า Cointelegraph ที่ได้มีการลงข่าวไปผิดตอนนั้นเนี่ยเป็นข่าวจริงๆหรือเปล่าที่รู้กันมาก่อนนะครับเพื่อนๆที่เห็นยังไงก็พิมพ์เข้ามาคุยกันแล้วกันแล้วก็ในฝั่ง Grayscale นะครับทางศาลเนี่ยก็ได้มีการตัดสินว่าทาง SEC จะต้องทำการรับเอกสารชุดใหม่นะครับจากทางฝั่ง Grayscale ในฝั่งตัวแอปพลิเคชัน Bitcoin Spot ETF ด้วยก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกอันหนึ่งนะฮะถ้าเพื่อนที่ยังใช้งาน OKX ไม่เป็นนะครับก็สามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับและใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency และก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ